สวัสดีครับลูกมาเจอหมองอีกแล้วครับที่คลิปสิบแปดของเราลูกเนาะ ซึ่งคลิปนี้หมองก็จะพาข้อสอบ สมการหนึ่งตัวแปรมาฝากแบบยากๆลูกนะครับ ซึ่งคลิปนี้หมองจะพาข้อสอบมาฝากสองข้อลูกนะครับขอสั้นๆสักคลิปเลยลูกเนาะ คือข้อสอบเตรียมอุดม แล้วก็ข้อสอบโอลิมปิกนะครับแค่สองข้อพอลูกข้อสองข้อสองข้อพอลูกนะ สมการหนึ่งตัวแปรลูกนะครับหมองจะสอนสองวิธีหนึ่งวิธีแบบ pure math ทำ pure ตรงๆเลยสองนะลูกนะ ก็วิธีเลยครับเทคนิคหมงนะครับนะครับเทคนิคนะครับ เทคนิคมองปั๊บตอบปุ๊บเลยนะครับเนาะโอเคสองวิธีลูกนะครับนะครับ วิธีหนึ่งนะครับ pure math pure math ปั๊บแต่ pure math ของหมง ไม่เป็น pure math เหมือนลูกๆลูกนะ บางคนทำมีลูกคอนอคืออะไรครับ x ลบสองคูณ x ลบสามฝั่งนี้ฝั่งนี้คือ x บวกสองคูณ x บวกหนึ่งไม่ผิดหรอกครับ มันจะเป็นกำลังสี่นะครับเป็นกำลังสี่ซึ่งถ้าอยากให้ทำให้ดูแบบนี้ ก็ทักมาไลน์หมงมาซึ่งไลน์หมงก็คือหมงยูไนเต็ดนะครับโอเคลูกนะเพราะหมงเป็นเด็กผีนะครับทักมาเลยหมงยินดีนะครับยินดีตอบนะครับหมายความว่า ถึกแบบนี้ครับคอนอนนี้อันนี้ฝั่งนี้อันนี้ฝั่งนี้ครับ ยาวมากประมาณหนึ่งหน้ากระดาษซึ่งผมจะไม่ทำนะครับ พอหมงมองปั๊บลูกนะครับ มองปั๊บอย่างนี้หมงไม่ทำแบบนี้แน่นอนนะครับไม่ทำแน่นอนลูกเพราะว่า มันยาวพอมองปั๊บ ในความถึกของเรามันก็ยังมีอะไรที่ซ่อนไว้อยู่ลูกนะครับซ่อนไว้อยู่ซ่อนยังไงหมองนี่ไงลูก พยายามทำก้อนนี้ ให้เหมือนฐานก้อนนี้เหมือนฐานก้อนนี้เหมือนเหมือนฐานก้อนนี้เหมือนฐานลูกนะครับจบเลยครับ แล้วก็ตั้งมาว่าฟังดีลูกนะเอาใหม่ เราบอกว่าตั้งมาอย่างนี้ว่าตั้งข้างบนของข้างบนลูกนะก็คือสอง เอาก้อนแรกก่อนลูกก็คือ นะครับ สอง คูณด้วย x ลบสอง ส่วนเลยครับ x ลบสอง ก้อนแรกตรงนี้ครับ x อ้าว ทุกคนต้องมองเข้าไปข้างในว่าถ้าสองคูณเข้ามาสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่เป็นลบสี่ อันนี้ต้องการลบเลยครับสิบเอ็ดลบสี่ต้องขาดอีกเลยครับลบเจ็ด ก็มีค่าเป็นลบเจ็ด ศูนย์นี่แหละครับ x ลบสอง อ๋อเอาหมดมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช่หรือไม่โอเคลูกนะดังนั้นอีกสามตัวนี้ทุกคนทำเองไปแล้วเห็นไหมอีกรอบหนึ่งลูก สอง x ก็คือ สอง x ลบสี่ลบสี่ลบเจ็ดมีค่าลบสิบเอ็ดเห็นไหมลบสองลบสองเท่ากันลูกนะครับ หลักการเรามีแค่นี้จริงๆครับดีกว่าเราไปถามกรณ x ลบสอง x ลบสาม คุณค่อยว่ามาก็คุณค่อยกันไปโอ้โหตายพอดีลูกนะครับตายพอดีลูกนะโอเค ต่อไปก้อนที่สองของเราลูก ก้อนที่สองของเราบวกก้อนที่สองของนี้เอาหมงตรงนี้ครับก้อนที่สองของเราเอาหมงมีค่าเป็นอะไรครับมีค่าเป็นก็มีค่าเป็น x ลบสามข้างบน x ลบสาม ข้างล่างก็จะเป็นอะไรครับ x ลบสามทำให้เหมือนส่วนพูดภาษาชาวบ้านลูกนะครับ x ลบสามแต่หมงครับตรงนี้มัน x บวกสี่อ่ะ x บวกสี่น่ะ บวกสี่อันนี้ลบสามอ่ะ ทำไมได้บวกสี่ก็คือบวกเจ็ดเข้าไปถูกต้องครับ ก็มีค่าเป็นบวกเจ็ด ส่วนนี้แหละครับ x ลบสามอ๋อ บางคนเริ่มอ๋อครับมองดีใจลูกนะที่อ๋อลูกเนาะ ขอบคุณที่อ๋อลูกนะ โอเค ต่อไปลูก ตรงนี้อีกข้อหนึ่งฝั่งนี้ลูกเฉียบเฉียบฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง ต่อไป x ลบห้าแหละครับก็จะดูเป็น x บวกสอง สูงไว้เลยครับลูก x บวกสองนะครับ บวกสองทำยังไงจะได้ลบห้าก็คือครับลบบอกทีลูกลบเจ็ดเข้าไปลบเจ็ดส่วนนี้เลยครับ x บวกสอง ทันลูกนะ ลบสองเจอบวกเจ็ดได้เลยครับลบห้านะครับ ก้อนสุดท้ายครับอาหมงก้อนสุดท้าย ก้อนสุดท้ายก็บวกอะไรลูกบวกอะไรครับตรงนี้ก็มีค่าเป็นสองคูณเลยครับ x บวกหนึ่ง ข้างล่างส่วนเลยครับ x บวกหนึ่ง พอคูณเข้ามาก็จะเป็น สอง x บวกหนึ่งบวกหนึ่งทำอย่างไรจึงจะได้บวกเก้าก็คือบวกเลยครับบวกเจ็ดเข้าไปลูกบวกเจ็ด ส่วนเลยครับ x บวกหนึ่ง นี่คือวิธีเพียวๆที่มันดีเทคนิคดีลูกนะดีแล้วนะครับตัวนี้ สอง x บวกสองบวกสองบวกเจ็ดมีค่าเป็นบวกเลยครับบวกเก้าโอเคครับ ได้แล้วพี่น้องครับ พอได้แล้วปั๊บเราจะเก็บไว้ทำซากอะไรตัดมันสิครับพี่น้องครับเร็วนี่ตัดจึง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 โอเคจึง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  ชึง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 โอเค ตัดเสร็จแล้วอย่างเมามัน ก็จะเหลือลูกเหลือเลยครับช่วงหมุนนี้ครับเหลืออะไรครับเหลือตรงนี้เหลือเป็นเป็นสอง นะครับ ลบด้วย เจ็ดส่วนด้วยเลยครับ x ลบสอง ฐานลูกนะ บวกกับตรงนี้หนึ่ง บวกด้วยเจ็ดส่วนด้วย x เลยครับ ลบสามโอเค ฝั่งนี้ลูกก็เหลือเป็นเลยครับหนึ่ง ลบด้วยเจ็ดส่วนด้วยเลยครับ x บวกสอง บวกด้วย สอง บวกด้วยเจ็ดส่วนได้เลยครับ x บวกหนึ่ง โอเคทันลูกกันนะอันนี้ก็เหลือสอง ลบเจ็ด x ลบสอง นะครับอันนี้ก็เหลือแล้วครับหนึ่งอันนี้ก็เหลือเจ็ดส่วนด้วย x ลบสามอันนี้ก็เหลือครับหนึ่งอันนี้เหลือลบเจ็ดตรงนี้อันนี้เหลือสองอันนี้เหลือครับเจ็ดตรงนี้ครับโอเค เสร็จปั๊บทุกคนดู ดูปั๊บตัดได้อีกครับเห็นไหมฝั่งนี้สองกับหนึ่งเป็นสามฝั่งนี้ก็หนึ่งกับสองเป็นสามตัดทิ้งลูกตุ้งตุ้งเท่ากันเก็บไปทำไม พอเสร็จปั๊บก็เจ็ดหารตลอดอาหมงครับเจ็ดหารตลอดเออว่าก็มีค่าเป็นลบลูก ลบหนึ่งส่วนด้วยเลยครับ x ลบสอง โอเค บวกกับหนึ่งส่วนได้เลยครับ x ลบสามโอเคเท่ากับ ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสอง บวกด้วยหนึ่งส่วนได้เลยครับ x บวกหนึ่ง เด็กทันลูกนะเพราะว่าอาหมงเอาเจ็ดหารตลอดเห็นไหมครับเจ็ดลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งจบเลยครับ มันเริ่มดีขึ้นมาลูกนะครับ เสร็จปั๊บอาหมงจะไปฝั่งโน้น ไปฝั่งโน้นให้เด็กๆดูลูกนะครับตรงนี้กรณมาลูกมามาโคนอฝั่งตรงนี้ของอาหมงก็มีค่าเป็น x ลบสอง คูณกับ x ลบสามลูกนะครับ x ลบสองคูณ x ลบสาม อีกฝั่งนี้ก็กรณของเรา x บวกสอง คูณกับ x บวกหนึ่งเห็นไหมครับโอเค ข้างบนแหละครับ x ลบสองมาหาร x เนี่ยก็เหลือเป็น x ลบสามลบ x ลบสามนะครับ แล้วก็บวกด้วย x ลบสอง นะครับฝั่งนี้ก็มีค่าเป็น ลบ x บวกหนึ่ง บวกด้วย x บวกสองทันนะ เปิดใส่กันลูกนะครับเปิดมาลบ x บวก x เจ้าบวกสามเจอลบสองเหลือหนึ่งครับ ทีนี้ก็จะเหลือก้อนหนึ่งคือหนึ่ง ทันนะ x ลบสอง กับ x ลบสามทันนะครับฝั่งนี้ก็คือมีค่าเป็นลบ x เจอ บวก x เจ้าลบหนึ่งเจอบวกสองก็เหลือหนึ่งลูกนะครับเหลือหนึ่ง ส่วนด้วยอะไรครับ x ลบสอง x ลบสาม จับมันเท่ากันลูกเพราะว่าข้างบนคือเลขหนึ่งเหมือนกันนะครับ จับมันเท่าก็ได้หรือจะคูณไฟก็ได้ความหมายเดียวกันลูกแต่มันเท่ากันนะครับเพราะมันข้างบนคือเลขหนึ่งเท่ากันข้างบนเท่ากับข้างเท่ากับข้างล่างลูกนะครับ เราก็เอามาว่าตั้งนะครับ หน้ากำลังสองเห็นไหมครับ x square ลบ สอง x เจอลบ สาม x มีค่าเป็นลบ ห้า x นะครับ บวกหกนะครับเท่ากับฝั่งนี้ x square เห็นไหมครับลบสองเจอบวกสามเป็นเอ้ยยา ไอ้รอมึงผิดแล้วนี่บวกนี่ครับอืม ทำไมบวกไม่มีใครบอกอมงเลยนะครับ ก็ บวกสองเจอ บวกสามเป็นบวก บวก ห้า x ไหมลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แล้วมงเอ้ยอีกแล้วลบสองลบสาม บวกสองบวกหนึ่งโอเค อันนี้ก็มีค่าเป็น หน้าคุณหน้า x square ลบสองเจอลบสามเป็นลบ ห้า x สอง สามเป็นหกโอเค x square ดูลูกนะ สอง x เป็น สาม x ดิครับบวก สาม x อืม บวกสองกับบวกหนึ่งบวกบวกบวกสามมาจากไหนเนี่ย โอ้ x บวกสอง x บวกหนึ่งครับอือหือ ก็มีค่าเป็น บวก สาม x ครับ สองบวกหนึ่งมีค่าเป็นสองครับเออช่วยผมให้ลูกนะหมุนเบลอลูกนะครับ ตัดมาลูกตัดมาตัดมาครับตัดมา เก็บไปทำไมจึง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 โอเค ย้ายไปย้ายมาลูกมีค่าเป็น แปด x แปด x เท่ากับสี่ทันลูกนะ อันนี้เห็นไหมครับลบห้ายับบวกสามเป็นบวกแปด หกลบสองเหลือสี่ครับ x มีค่าเป็นสี่ส่วนแปดลูก x มีค่าเป็นสี่ส่วนแปดติ้วติ้ว มีค่าไปเลยครับหนึ่งส่วนสอง ทำแทบตายได้หนึ่งส่วนสองคือข้อหนึ่งลูกนะครับ โอเคนี่คือวิธี Pure Math ต้องไล่อย่างนี้ให้เป็นก่อน นะครับไล่ให้เป็นก่อนนะครับถ้าไม่เป็นก็คือจับคอนอ x ลบสอง x สาม x บวกสอง x บวกหนึ่งก็ คูณไขว้เอาคำตอบเท่ากันครับแต่ว่ามันจะยาวหน่อยนึง พอเราเสร็จปั๊บไล่มาอย่างนี้ลูก x มีค่าไปเลยครับหนึ่งส่วนสองเลขแปดสวยงามมากครับหมงโอเคสวยจริงๆลูกนะครับ เลขแปดลูกเนาะอืม x แปดนะครับโอเค นี่คือวิธี Pure Math ผ่านทำแบบนี้ลูกนะครับ ถ้าเป็นหมงทำเอาหมงไม่ทำแบบนี้ดังนั้นข้อสอบแบบนี้ลูกใส่เลยครับ ถ้าเป็นเทคนิคของหมงครับเทคนิคขั้นที่สองเทคนิคครับ ใส่เลยลูกนะครับใส่เลยว่า ตัวหาร นะครับตัวหารมันมีกี่ตัวลูกว่ามา ตัวแรกครับตัวแรกเอาหมงตั้งมาครับว่ามาดีนะครับ x ลบสองเท่ากับศูนย์ x มีค่าเป็นอะไรครับสองก้อนแรกก้อนที่สอง x ลบสามเท่ากับศูนย์ x มีค่าเป็นอะไรครับสามก้อนที่สามลูก x บวกสองเท่ากับศูนย์ x มีค่าเป็นอะไรครับลบสองก้อนสุดท้ายลูก x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ x มีค่าเป็นอะไรลูกลบหนึ่ง หมายความว่าเอาส่วนมันเท่ากับศูนย์ เพื่อหาค่าวิกฤตออกมาลูกนะครับดังนั้นค่าวิกฤตของเรามีสามมีส่วนครับ x เป็นสอง x เป็นสาม x เป็นลบสอง x เป็นลบหนึ่ง ดังนั้นจับดังนั้นลูก คำตอบ x ก็คือลูก หารด้วยเลยครับ สี่ครับเอามองหารสี่มาจากไหนมันมีสี่เทอมหนึ่งสองสามสี่ตัวหารมีสี่ตัวเห็นไหมครับตัวหารหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่มันมีสี่เทอมก็คือหารสี่ดีแล้วมั้งครับบวกสอง บวกสาม ลบสองแล้วก็ลบหนึ่งเบ็ดเสร็จปั๊บออกมามีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก สองส่วนสี่มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูกหนึ่งส่วนสองครับ เกม เอวังตอบเลยครับหนึ่งส่วนสองเหมือนกันซึ่งง่ายกว่าเยอะมากนะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้อย่าลืมนะครับเทคนิคอย่างนี้ลืมนะครับจับตัวหารเท่ากับศูนย์จะได้ค่าวิกฤตออกมาลูกนะครับ ตรงนี้ครับ โอเคซึ่งง่ายกว่าง่ายกว่าแบบนี้พอสมควรลูกนะโอเคนะครับ ลูกสมควรรู้เรื่องสองวิธีวิธี pure math เป็นแบบนี้ข้อสอบเตรียมอุดมนะครับลูกมสามทำใจเลยครับลูกนะเป็นแบบนี้ หรือจะทำวิธีมองแบบนี้ก็ได้คำตอบเท่ากันกันเลยครับหนึ่งส่วนสองนะครับนะโอเค ตัวหารมีกี่ตัวมองสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ก็หารสี่จับนี้ครับปั๊บบวกกันนะครับ แค่นี้เอง โอเคข้อแรกผ่านลูกมีแค่สองข้อนะครับข้อแรกผ่าน เดี๋ยวครับมาดูข้อต่อไปครับนะครับมาดูข้อต่อไปลูกนะครับ หลังจากทำข้อสอบ ที่อุดมแล้วข้อนี้มาดูข้อสอบคัดเลือกโอลิมปิกนะครับ โอเคลูกนะ สมการตัวแปรเดียวคือตัวแปร n นะครับตัวนี้ลูกนะครับ ตรงนี้เทคนิคของเรามีอย่างเดียวลูกเห็นข้อสอบแบบนี้ปั๊บเรานึกถึงมันเลยครับตรงนี้ลูกนะครับ หน้า square ลบหลัง square มันคือหน้าเลยครับ ลบหลัง คูณกับหน้าบวกเลยครับบวกหลัง นะครับ หน้า square ลบหลัง square คือหน้าบวกหลังคูณหน้าเลยครับลบหลังนะครับเป็นอย่างนี้ลูกนะครับ โอเค ว่าต่อไปลูก ไล่มาให้หมดครับตรงนี้ครับไล่มาเรียงจากตัวน้อยไปหาตัวมากลูกนะครับ ว่ามาลูกตัวนี้ครับหนึ่ง ส่วนด้วยจิ้วกิ้วก็คือ root สอง บวกหนึ่ง คูณได้เลยครับ root สองลบหนึ่ง แล้วคูณข้างบนแล้วครับ root สองแล้วครับลบหนึ่ง ผมทำเพื่อไหมอ่ะ ทำเพื่อ conjugate เรียกว่า conjugate ครับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังเห็นไหมครับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังคือหน้า square ลบหลัง square นะครับลูกจะหายไปโอเคลูกเนาะ เริ่มเริ่มเริ่มแล้วเริ่มโอเคแล้วลูกนะครับ ต่อไปตัวที่สองลูก ก็เป็นหนึ่งส่วนด้วยครับ ตั้งใหม่เอาตัวมากขึ้นลูก root สาม บวก root สอง มันจะคูณด้วย root สามลบเลยครับ root สอง root สามลบ root สองนะครับ แล้วก็จะบวกด้วย หนึ่ง ส่วนด้วยลูก root สี่ บวก root สาม ก้อนนี้จะคูณด้วย root สี่ลบเลยครับ root สาม root สี่ลบเลยครับ root สาม ก็บวกด้วย ยูคิวหนึ่ง ส่วนด้วย root n บวกหนึ่ง บวก root แล้วครับ n root n บวกหนึ่ง ลบ root n นะครับ เท่ากับ แปด ไว้ root บวกเฮ้ยลบอยู่ครับลูกลบลบ n โอเค ผ่านลูกเนาะ เดี๋ยวเสร็จปั๊บต้องไม่ต้องสืบลูกข้างล่างมันเห็นไหมครับ root สองบวกหนึ่ง root สองลบหนึ่งคือ root สอง square ลบหนึ่ง square ก็มันออกเป็นหนึ่งอันนี้เป็น root สาม square ลบ root สอง square ก็คือสามลบสองเหลือหนึ่งนะครับเอาง่ายๆลูก ทุกก้อนตรงนี้ลูกตรงนี้ครับตรงนี้ทั้งก้อนตรงนี้ก็จะเหลือหนึ่ง อันนี้ก็จะเหลือหนึ่ง เหลือหนึ่ง เหลืออะไรลูกเหลืออะไรครับเหลือหนึ่ง เอาหมองหนึ่งยังไงนี่ก็นี่ไงลูก root สี่ square ลบ root สาม square ก็คือสี่ลบสามเหลือหนึ่งอันนี้ก็ root n บวกหนึ่ง square ลบ root n square ก็คือ n บวกหนึ่งลบด้วย n ก็จะเหลือครับเหลือหนึ่งครับเหลือหนึ่งข้างล่างเหลือหนึ่งหมดตัดทิ้งนะครับ ข้างบนเนี่ยลูกเห็นไหมครับถ้าทำเป็นนะครับถ้าทำเป็น ข้างบนก็จะเหลือเป็น root สอง ลบหนึ่งนะครับนะ บวกกับ root สาม ลบ root สอง บวกกับ root สี่ ลบ root สามนะครับ บวก เหลือตัวครับ บวก root n บวกหนึ่ง ลบไปครับ root n เท่ากับอะไรครับแปด เห็นไหมครับแล้วก็ตัดเฉียงลูกตัดมันมาครับ ก้อนนี้ก้อนนี้ ตัดมาครับ root สามตัด root สามมงโอเค แล้วก็ ตรงนี้ลูก ตรงนี้ตัดตรงนี้ จบแล้วครับลูกนะครับ ก็จะเบ็ดเสร็จสิ้นกระบวนความเราก็จะเหลืออะไรครับเหลือเป็นลบหนึ่ง บวกด้วย root n บวกหนึ่งนะครับ เท่ากับแปดจบแล้วครับลูกได้เป็น root n บวกหนึ่งเท่ากับอะไรครับ หนึ่งแปดบวกหนึ่งมีค่าเป็นเก้านะครับ ยกกำลังสองสองเก้าสองข้างสองเก้าบ้านเธอลูก n บวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าเป็นแปดสิบเอ็ด ดังนั้นแล้วทำแทบตายได้ n มีค่าเป็นอะไรครับแปดสิบนะลูกนะ ตอบ n เป็นแปดสิบมันคือข้อไหนลูกข้อสามครับ นี่คือหลักการโซโจทย์เราต้องโซแบบนี้นะครับลูกๆครับโอเคครับ โอเคเห็นไหมครับสมการหนึ่งตัวแปรเดียวนะครับ พามาให้ทำสองข้อนะครับนะในการทำแบบนี้ลูกนะโอเคลูกโอเค เขาเรียกว่า conjugate ให้เป็นลูกนะโซให้เป็นโอเคครับ อย่าลืมทบทวนลูกนะอย่าลืมทบทวนนะครับ โอเคถ้าชอบก็เหมือนเดิมลูกนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อแผ่คนที่เขาไม่รู้นะครับ การให้โอกาสคนก็คือส่วนที่ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับโอเคลูกนะ เดี๋ยวเขาจะหมองคิดต่อไปนะลูกนะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ